สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับผมเพื่อนๆนะครับทำอุปกรณ์หนึ่งอย่างนะครับผมเพื่อให้บอร์ดของเรานะครับผมมีเสียงที่ดีขึ้นนะครับนะฮะแต่ว่าไม่ได้แรงขึ้นนะแต่ว่าเสียงมันจะใสขึ้นมันจะดีขึ้นนะครับผม อ่าสำหรับ บอร์ดที่ใช้ได้นะครับก็คือบอร์ดที่มันจะมีช่องสำหรับเสียบปรีไมค์แบบนี้นะครับผมตัวนี้นะฮะ อ่านี่นะครับ คู่นี้ครับ แอมป์ in mic out นี่นะครับผมก็สมมติว่าถ้าเราอันนี้คือไม่ต้องมองชุดที่ผมโมนะครับแบบเอาไว้ว่าบอร์ดเดิมๆนะครับผมพอดีว่าผมมีแต่บอร์ดโมนะ ก็เวลาถ้าเราตรงนี้นะครับสวิตช์ select ตรงนี้นะครับผมถ้ามันอยู่ที่คำว่า N O K E เนี่ยก็คือเราก็คือเราจะไม่ใช้ปรีไมค์นะครับก็คือใช้ตัวนู้นนะครับแต่ถ้าเรา สับสวิตช์มาฝั่งหนึ่ง สอง สามนะครับผมตรงนี้นะฮะมันก็จะ อ่าไม่ดังครับถ้าเราไม่เสียบปรีไมค์นะครับผมหรือถ้าเราสับมาฝั่งหนึ่ง สอง สามนะครับผมเราต้องทำแบบนี้นะครับก็คือจำนะครับผม โดยใช้ใส่ชิลนี่นะครับผม นี่อย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับแบบนี้มันจะทำให้บอร์ดนะครับผมมีเสียงนะครับผมแบบนี้นะครับถ้าเราสับสวิตช์มาฝั่งหนึ่ง สอง สามนะครับผม นี่นะฮะแต่ถ้าเราไม่สับเนี่ยมันก็จะไม่ดังนะครับ อ่า ถ้าเราไม่สับก็คือถ้าเราไม่สับก็คือเราจะใช้เป็นโหมดนี้นะครับโหมดที่ไม่ต่อสายนะครับผมทีนี้เราอยากสับนะครับผมอยากสับมาแล้วอยากให้ตรงนี้มาใช้ได้นะครับก็คือใช้สายคู่นี้นะครับแต่มันมีวิธีทำให้เสียงนะครับผมมันใสขึ้นมันมาดีขึ้นนะครับผมโดยใช้ นี่นะครับคาปานะครับผมคาปาไม่ว่าจะเป็นค่า สองจุดสอง หรือ สี่จุดเจ็ด นะครับแต่ตัวนี้ผมจะใช้เป็น อ่าค่า สี่จุดเจ็ด นะครับผมนี่นะฮะ ทั้งสองตัวนะครับผมทั้งแอมป์แล้วก็ไมค์เอานะครับก็คือวันนี้ผมจะมาทำก็คือสายจัมซีนะครับผมนี่นะฮะ สายจัมซีนะครับก็คือเอาสายนี่แหละครับผมมาตัดแบ่งครึ่งนะครับนี่นะครับ ก็คือตัดให้แบ่งครึ่งอย่างนี้ เป็นสองตัวนะครับผมอ่า โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการปอกสายนะครับผมปอกสายนะครับแล้วก็ เอาคาปานะครับผมมาต่อนะครับผมให้เป็นสองตัวนะครับ เป็นก็คือเป็นซ้ายและขวาแล้วกันเนาะเป็นซ้ายและขวานะครับจริงๆก็คือถ้าเราถ้าเราไม่ต่อสายนะครับ เราก็สามารถเอามาจำตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่นะฮะซ้ายกับขวาแบบนี้นะครับแต่มันจะดูไม่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ถ้าใครทำไว้ด้านล่างก็ได้ครับผมนะเอาแอบแอบไว้นะครับ แต่อันนี้คือผมจะทำสายนะครับเพื่อแบบว่าเอ้ยอยาก ถอดได้ใส่ได้นะครับผมเพื่ออนาคตเราจะใส่ปีใหม่นะครับผมนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับเดี๋ยวผมไปปอกสายนิดนึงนะครับผมสักครู่นะครับนี่นะครับผมก็ทำการไปปอกสายนะครับผมแล้วก็เตรียมสายไว้นะครับนี่นะฮะใส่ท่อหดให้เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็เติมตะกั่วให้เรียบร้อยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอานะครับผม C นะครับผมมาต่อคอมกันนะครับผมระหว่างสาย in แล้วก็สาย out นะครับ ก็คือให้มันสีเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับ อย่างแดงกับแดงเลยนะครับนี่นะต่อแดงเข้าแดงเลยนะครับ คนละขานะครับ อีกตัวก็ขาวเข้าขาวนะครับผมคนละขานะครับ นี่นะฮะส่วนกราวนะครับ ผมก็เอาต่อกันได้เลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมทำการเอา C นะครับผมเข้ามาต่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้แบบว่าเปลือยๆก่อนนะครับ นะฮะให้ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมนะฮะยังไม่ต้องทำให้เรียบร้อยเนาะโอเคครับผมไปทำกันครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะฮะ ครับสีหนึ่งตัวนะครับผมก็คือแดงเข้าแดงคนละขาเลยนะครับ แล้วก็ขาวนะครับผมเข้าสีหนึ่งตัวนะครับ เข้าคนละขาเช่นเดียวกันนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็กาวนะครับผมก็จำเข้าหากันนะครับนี่นะฮะ เราก็จะได้แบบนี้นะครับผม นี่ นี่ถ้าเอาสวยงามเดี๋ยวเราต้องทำการเอาท่อหดมานะครับผม ท่อหดมา เอามาใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนกันนะครับเดี๋ยวมันทำให้ช็อตได้นะครับผม นะฮะ นี่นะครับ นี่ แล้วเราก็เอา มาเสียบนะครับผมนี่นะฮะ ทีนี้เราก็เสียบตัวไหนก็ได้นะครับผมแอมอินหรือไมเอาก็ได้นะครับสลับสายได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นแค่ สีที่มาต่อเฉยๆนะครับ นี่ครับ อ่ะ นี่เราก็ได้ตัวเพิ่มสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับผมนี่นะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือเราแบบว่าเราไม่โมเลยนะครับ ไม่โมอุปกรณ์ที่ที่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็คือปิดหมดเลยนะฮะ ก็คือเอาแบบบอร์ดเดิมๆเลยนะครับ แต่ว่าเราอยากเพิ่มเสียงให้มันใสขึ้นให้มันดีขึ้นนะครับ ก็คือสีนี้นะครับ จะใช้จะใช้ค่า สองจุดสอง หรือ สี่จุดเจ็ด ก็ได้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมก็แบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะต่อแบบนี้นะครับ เราต้องสับสวิตช์มาฝั่ง หนึ่ง สอง สาม ด้วยนะครับนะฮะ โอเคไหมครับผมนี่นะครับก็คือ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว C jump นะครับผม C jumper นะครับอ่านี่นะฮะ ถ้าใครสะดวกแบบนี้ก็ทำตามผมเลยครับหรือว่าใครสะดวกแบบไปต่อคอมไว้เลยก็ได้นะครับ ไปต่อคอมไว้ข้างล่างก็ได้นะครับผมนี่นะฮะมันมีจุดบัตรคีย์นะครับ ต่อคอมได้เลยนะฮะ R ก็เข้า R L ก็เข้า L นะครับผมสองขาสองขานะครับ โอเคครับผมก็คลิปก็จะเร็วๆนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ test ให้ดูนะฮะก็เพื่อนๆเราลองทำแล้วก็ไป test กันดูครับว่าเสียงมันดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคมากๆครับผมอย่างนั้น ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ผมให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้รับรู้กันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการครับผมบ๊ายบาย